ค่ะน้องจุนะคะ นางสาวจุพรรัตน์ช่วยสุขนะคะ เป็นตัวแทนของตำหนักก๋งนาจาบ้านพรุกระแชงค่ะ ประวัติก็คือวันนั้น ป้าให้หนูกับพี่โจ๊กนะคะ ไปที่ทุ่งสงนะคะ เพื่อไปเอาปลาก้อนนะคะ มาที่ห้องเย็นบ้านซ่อง เราได้เห็นว่าตรงนั้นมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าหนึ่งนะคะ แต่ความรู้สึกของเราสองคนคือ เราต้องการไปกราบไหว้ปกติ พอเข้าไปแล้วนะคะ ทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญนะคะ แต่เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ที่ต้องให้ สถานที่ตรงนี้มาเจอกับร่างร่างนี้นะคะ ไปถึงปุ๊บนะคะ ก็กราบไหว้ปกติค่ะ พอเจอทวดแล้วทวดบอกว่าอากงนาจาเนี่ยค่ะ มาเข้าฝันว่าเดี๋ยวแกจะพาลูกศิษย์ มาให้เจอนะ ฝากดูแลด้วย แล้วหนูนั่งด้านในกับทวดนะคะ คนที่เป็นเจ้าของศาลแล้วก็ได้ให้พี่โจ๊ก นั่งด้านนอกนะคะ หน้าโต๊ะที่รับยกอ๋องอะค่ะเขาก็จะดูว่า องค์เทพที่มาได้มาบอกมาเข้าฝันเนี่ยค่ะ เป็นของจริงหรือไม่ กับร่างร่างนี้ แกก็บอกเลยว่า เอาไปนั่งที่หน้าโต๊ะนั้นนะ แล้วเขาก็เชิญให้แกร่างนะคะ ลงมาประทับ หนูเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างในศาลกับทวดแกก็จะบอกว่า เดี๋ยวดูนะ ถ้าของจริง ลงเสร็จปุ๊บ จะไม่ไปตบที่หน้าโต๊ะตรงนั้น พออากงลงประทับร่างของพี่โจ๊กปุ๊บ แกก็บอกเลยว่า เดี๋ยวให้เด็กในศาลเจ้าเนี่ย ไปล้อมด้านหลังของแฟนหนูหมดเลย ถ้า ไม่ใช่อากงจริง ๆ นะ ถ้าร่างร่างนี้ลงปุ๊บไปตบหน้าโต๊ะปั๊บ พวกเองกระทืบได้เลย อากง เข้าไปทีแรก หนูเสียวมากเลย ลงดังวูบหนูว่า อากง คือมาแล้วมายังไงต้องเป็นของจริง มาช่วยลูกช่วยหลาน โอเค ไปปุ๊บแกถอยปั๊บโอเคโอเค พอลงปุ๊บทีที่สองแกก็รำตามท่าของแกไปอีก ทีที่สองเพราะว่าถ้าจะตบใช่ไหมแกก็ถอยวุบหนูก็ใจลงตาตุ่มอีก ทีที่สามทีสุดท้ายที่ทวดว่ารอบนี้เป็นรอบตัดสินนะ พอแกรำปุ๊บ ทีที่สาม แกจะกำลังจะไปตบ แต่เหมือนกับ แกดันออก แกบอกว่าสิ่งที่มาเข้าฝันแกเป็นของจริง จนแกบอกว่าให้ ไปเอากระถางธูปจากที่เนี่ยค่ะ ไปที่ศาลเจ้าอีกครั้ง แต่แฟนหนูก็บอกว่าพวกเรามาทำงาน เราไปกลับไม่ได้ เราก็ บอกว่าทวดทำไงก็ได้ ให้เราเสร็จณเวลานี้ค่ะ เพราะว่าเราไปกลับไม่ได้ เราต้องใช้เวลาค่ะ เพราะว่าเราทำงานรับจ้างเขา แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็ได้ย้ายมาที่สถานที่ตรงนี้นะคะ ที่ว่าได้สร้างเป็นตำหนักของก๋งนาจาบ้านพรุกระแชงนะคะ ก็เป็นบ้านเล็กๆของหนูนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังนึงค่ะ ที่มีแค่ ห้องหนึ่งห้องนะคะ โต๊ะพระเล็กๆนะคะ เป็นกรอบรูปนะคะของอากงนาจานะคะ ทำไมถึงเราใช้กรอบรูปนะคะ เพราะทางร่างหรือทางพี่โจ๊กนะคะ ไม่ได้มีเงินหรือปัจจัยในส่วนที่จะมาสร้างเป็นรูปนะคะ เพราะเรารับจ้างทำงานนะคะ วันละ300มันอาจจะน้อยนิดที่จะไปสร้างองค์ท่านนะคะ ต่อให้เรามีแค่ฉากรูปนะคะ ถ้าเราเกิดจากใจจากการศรัทธาของคนหนึ่งคนนะคะ สามารถให้ ก่อเกิดคนอีกรอบข้างมากมายได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สามารถเห็นได้ชัดมาเรื่อยๆนะคะ เกิดจากสิ่งที่พี่เขาสวดมนต์ปฏิบัติแบบนี้นะคะ ในทุกๆวัน คนที่มานะคะ อาจจะมองว่า พี่เขาบ้าหรือเปล่า นั่งสวดมนต์นั่งทำแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ แต่น้องๆหรือคนที่มาด้านนอก อาจจะเห็นสิ่งแบบนี้ค่ะ ที่พี่เขาปฏิบัติสวดมนต์แบบนี้นะคะ ทุกๆวันจึงทำให้ น้อง คนที่อยู่ณตอนนี้นะคะ หรือคนที่หลายๆคนเห็นนะคะ จึงเกิดคำว่าน่าจะใช่ น่าจะมี น่าจะลอง น่าจะทุกๆอย่าง จึงเกิด การเข้ามานะคะ ร่วม สวดมนต์ปฏิบัติ เพราะว่าในทางของพี่โจ๊กส่วนหนึ่งนะคะ จะมีการพาตัวเองไปก่อนนะคะ พาตัวเองไปปฏิบัติกรรมฐานภาวนานะคะ บนเขาในถ้ำนะคะ เพื่อต้องการความสงบ แล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ จะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ จะมีในส่วนของญาติ ที่ไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะคะ ก็ป่วยนะคะ แล้วก็ลองให้อากงนาจารักษาดูนะคะ ก็เป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์ค่ะ จากที่ว่าเขาปวด นะคะ เขาก็หายเป็นปกตินะคะ แต่อากงจะมีข้อแม้เสมอว่า ถ้าหายแล้ว ขอเป็นใส่ชุดขาวสวดมนต์ภาวนาได้ไหม ขอแค่นั้นไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะอากงนาจามา ไม่เคยต้องการขออะไรจากลูกศิษย์ ไม่ต้องการขอเงินขอปัจจัย หรืออะไรที่เหนือบากกว่าแรงจากลูกศิษย์ทุกคนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหานะคะ 2-3 คน 4-5 คนเริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จากโต๊ะพระเล็กๆนะคะ พวกน้องๆค่ะ ก็คุยกันว่าเราจะเริ่มสร้างหน้าพระโต๊ะพระให้อากงเนี่ยค่ะ ขยับขยายเริ่มคุยกันว่าเราจะเอาเงินเนี่ยค่ะส่วนตัว มาร่วมสร้างกันนะคะเพราะว่า ศรัทธาจากใจออกมามากกว่า อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะที่ก่อเกิดในการขยับขยายมาจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น พอเริ่มมีการศรัทธา นะคะ ก็เริ่มมีการขยับขยาย จากโต๊ะเล็กๆนะคะ ห้องเล็กๆ ก็ได้ขยายจากห้องต่อในบ้านนะคะก็ใหญ่ขึ้นนะคะ การก่อสร้างการขยับขยายของตำหนักในปีที่2จะมีเด็ก วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางพี่โจ๊กนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันลงทุนนะคะทำทุเรียน เพื่อจะหวังผลว่า กำไรทุเรียนส่วนนั้น จะมาสร้าง ตำหนักตรงนี้ได้เพื่อขยับขยายได้ ทุกคนก็ร่วมใจกันทำออกมาก็ได้ ไม่เยอะนะคะ แต่ พอส่วนหนึ่งที่จะ สามารถมาขยับขยายให้ ทางตำหนัก ใหญ่ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ปีที่3ก็ทางพี่โจ๊กนะคะ ก็ได้รวมตัวแล้วก็คุยกับลูกศิษย์ว่าอากงมีคำสั่งว่าเราต้องมีการรับพระเองแล้วนะ รับยกองค์เองแล้วนะ เพราะเราจะ มีการขยับขยายใหญ่โตยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็แกจะบอกว่าเดี๋ยว แกจะนำคนที่มีกำลัง หน้าแปลกไม่รู้จักมาให้เพื่อไม่ให้ลูกหลานเนี่ยค่ะลำบาก เพราะบางครั้งแกอาจจะมองว่า ข้างในของตัวร่างของพี่โจ๊กนะคะ ที่ตั้งใจทำให้โดยไม่มีข้อแม้เลยค่ะ ทำให้ด้วยใจทั้งนั้นล้วนๆเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ สถานที่ตรงนี้ที่เป็นหน้าพระหน้าปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นโรงเจนะคะ โรงทานพี่คนหนึ่งเขาบริจาคพวกเหล็กพวกหลังคามาให้ค่ะ จากหน้าพระห้องเล็กๆใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ทางพี่โจ๊กแล้วก็ลูกศิษย์ก็ได้คุยกันว่า ถ้างั้นเราขอขยายหน้าพระให้อากงใหม่ดีกว่าไหม และทีนี้ลูกศิษย์ว่าเราจะทำกันตรงไหน จะขยายกันตรงไหน เอาปัจจัยมาจากไหน ทีนี้ก็เริ่มจาก ลูกศิษย์ในตำหนักเหมือนเดิมค่ะ เพราะทุกคนคนละเล็กคนละน้อยสะสมกันจนเกิดหน้าพระตรงนี้นะคะ และทีนี้ก็ได้มีการจะทำโรงเจโรงทานด้านอีกฝั่งหนึ่งของบ้านค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันนะคะก็ได้เป็น ตำหนัก อย่างเต็มตัวนะคะ เหมือนที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็จะมีหน้าพระของอากงนะคะ แล้วก็จะมีรอบนอกนะคะ ก็ เกิดจากที่ลูกศิษย์ได้ขอนะคะ แล้วก็ทำให้ได้อย่างที่พูดค่ะ จากที่วันนั้นนะคะ ทางศาลเจ้าต้อง เอาเงินส่วนตัวจากพี่โจ๊กหรือจากร่างนะคะ หรือจากน้องๆ ที่ตั้งใจจะทำให้อากงนะคะ ก็วันนี้กลับกลายเป็นปัจจัยที่ทุกคนต้องการอยากจะให้จากใจมากกว่าค่ะ คนที่มาหา คนที่อยากเจอ คนที่ต้องการขอมาแล้วได้เห็นผลได้เห็นปาฏิหาริย์ ได้ทุกอย่างในสิ่งที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาใกล้หรือไกลนะคะ ที่นี่ขอแค่ใจค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้รับรู้หมดทุกอย่างค่ะ กำลังในการก่อสร้างนะคะ ที่ทุกๆคนได้เห็นนะคะ ที่ได้สร้างขึ้นมานะคะ ก็ ส่วนมากจะมีผู้ใจบุญนะคะ จะได้ถวายปัจจัยนะคะ มาเป็นหลักๆนะคะ แต่ทุกการก่อสร้างนะคะ ก็จะเป็น น้องๆพี่ๆนะคะ ในศาลเจ้าหรือที่เราเรียกกันว่าลูกเด็กก๋งนาจานะคะ ทุกอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ที่ร่วมสร้างกันนะคะ ก็จะเป็นฝีมือของทุกๆคนในศาลเจ้าล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีการจ้างส่วนมากจะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันมากกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั้น หรือสร้างหรือวาด หรือเป็นโต๊ะเป็นอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นความสามารถ ล้วนๆเลยนะคะ ของน้องๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนมีความ ตั้งใจมากๆนะคะ ผลงานทุกอย่างนะคะ ทุกคน ไม่เคยบ่นเลยนะคะว่าเหนื่อย งานสำเร็จออกมามีแต่รอยยิ้ม มีสิ่งที่ กลับมามองแล้ว ดีใจค่ะ ทุกคนมองว่า เขาได้ทำให้ อากงนาจาเต็มที่ รวมทีมกันมาเป็นลูกเด็กก๋งนาจาบ้านพรุกระแชงค่ะ
ผมในนาม ผู้นำของศาลเจ้าตำหนักก๋งนาจาบ้านพรุกระแชงนะครับ วันนี้เราจะได้พูด ในการก่อสร้างทุกวันนี้ของเราที่ได้สร้างและความยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เริ่มจากพวกเราเป็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มเล็กๆศรัทธาต่อองค์ศักดิ์สิทธิ์ โดยการร่วมมือกันเอาเงินคนละเล็กละน้อย มารวมกันสร้างซื้อปูนซื้อทราย มาสร้าง โดยเมื่อเรามีเงินเราก็ไปซื้อปูนมาทรายเราก็ไปขนกันมาเอง เพื่อได้สร้างด้วยความศรัทธาจริงๆ โดยเราไม่มีผู้สนับสนุน เราไม่มี หล่อจูและเราไม่มีใครช่วยเลย เชื่ออย่างเดียวว่าองค์ท่านมีจริงเราก็เดินด้วยความเชื่อแบบนี้มา ตลอด และเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ศาลเจ้าของเราต้องยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่นปีแรกคือบททดสอบทุกอย่างที่เราได้เจอลูกศิษย์ของกงทุกคนแม้ทั้งคนที่อยู่ใกล้ตัวผมได้เจอบททดสอบทุกคนแต่พวกเราเดินได้ทุกวันนี้เพราะเชื่อมั่น ในสิ่งที่กงพูดทั้งหมดกงบอกก่อนล่วงหน้าเสมอว่าเราจะเจออะไรปีที่2เราจะเจออะไรปีที่3เราจะเจออะไรปีที่4เราจะเจออะไรเริ่มจากปีแรกปีแรกเราแค่ก้าวขาเรียนรู้และชมปาฏิหาริย์และสิ่งที่กงทำให้เราดูพวกเราทุกคนเลยเดินด้วยความตั้งใจและเชื่อมั่นว่ากงมีจริงๆเริ่มจาก3คน4คน5คนไหว้พระสวดมนต์ใส่ชุดขาวกันเริ่มแรกก็โดนโจมตีมากทุกด้านแม้กระทั่งญาติพี่น้องตัวเอง ผมก็เลยในนามผู้นำก็เชื่ออย่างเดียวว่ามีจริงก็เลยทำอย่างเดียวพอย่างเข้าปีที่2การทำนั่นมันส่งผลให้เห็นว่าเราทำจริงๆนะเราไม่ได้ทำเล่นเราศรัทธาต่อองค์เทพเจ้าจริงๆโดยผมจะได้รับคำสั่งทุกครั้งที่คงจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นการสร้าง หรือปฏิบัติผมก็จะทำตามทั้งหมดโดยไม่มีข้อแม้เพราะผมเชื่อว่าถ้าท่านของจริงท่านจะทำให้ผมเห็นได้ด้วยจริงๆปีที่2ท่านเลยบอกผมว่าถ้าเชื่อมั่นแกให้ทำด้วยตัวเองโดยที่ผมก็กลัวว่าจะทำยังไงไม่มีใครสอนอะไรทักอย่างผมก็ทำพิธีกรรมทั้งหมดด้วยตัวเองแต่พิธีกรรมปีที่2ก็ผ่านมาได้โดยท่านเจ้าเราได้มีการขยายขึ้นมาฟ้าดินเพิ่มมาพอฟ้าดินเพิ่มมาโดยข้อดีของศาลเจ้าเราลูกศิษย์ของทุกคนถึงจะเป็นวัยรุ่นแต่เป็นช่างทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านโครงสร้างอะไรทุกอย่างมารวมตัวกันช่วยสร้างเพราะความศรัทธาของ เราทำด้วยความศรัทธาจริงๆโดยไม่มีค่าจ้างใดๆกันทั้งสิ้นยอมเหนื่อยยอมไม่ได้หลับได้นอนเพราะคำว่าศรัทธาอย่างเดียว เราก็ได้ มานิดหน่อยในปีที่2ปีที่3เราก็ เดินอีกเดินด้วยความศรัทธาเดินทั้งๆที่ไม่รู้จะทำแบบไหนทำยังไงไม่มีใครมาแนะนำมาชี้ทาง แต่เราก็จะมั่นใจว่าเราก็ต้องทำเพราะทุกครั้งที่เราไม่เข้าใจและเราไม่ไหวเราก็จะ กองประทับแล้วก็จะมาบอกไว้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวแกจะพาใครมาแล้วจะได้สร้างอะไรแกได้บอกเราทุกอย่างว่าตั้งแต่ศาลเจ้าเรามีป่าข้างหลัง ไม่มีอะไรเลยขนาดพื้นยังไม่มีทรายเราต้องขนกับรถ3ล้อใส่กระสอบมา จนทุกวันนี้กงได้พูดไว้เป็นความจริงทั้งหมดในปีที่3เราเลยได้สร้าง ของใหญ่ๆทั้งหมดหลายอย่างขึ้นมา แต่ปีที่4นี้พิเศษขึ้นมาโดยการเรารับเต้าโบ้มากิมโบ้มานี่คือสิ่งที่พิเศษของเราโดยการเราได้เข้าถึงกับศาลเจ้านาจาอังศิลาโดยอาจารย์สมชายกงเลยบอกว่า เดี๋ยวกงจะแสดงปาฏิหาริย์ให้ในปีที่4เพื่อรองรับว่ากงยังมีจริงๆทางศาลเจ้าอังศิลาอาจารย์สมชายเลยน่าจะสัมผัสได้หรือรู้ได้ว่า กงนาจา สื่อสารกับเขายังไงก็ผมไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนั้นผมแค่ไปกราบไหว้ขอพร อาจารย์เลยถวายองค์นาจาองค์ใหญ่มากับองค์ส่วนตัวของอาจารย์มา และได้รับตัวเป็นลูกศิษย์อย่างเป็นทางการ พวกเราเลยได้มีครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวชื่อได้ทุกวันนี้ และได้ตั้งเต้าโบ้กิมโบ้ทุกวันนี้ได้รู้จัก พวกเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนว่าเต้าโบ้คือใครกิมโบ้คือใคร เราจนได้รู้จักอาจารย์อาจารย์สอนทุกอย่าง และก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ศาลเจ้าศิลาก็สอนมาให้เราได้มีความรู้ อาจารย์บอกว่าอย่าไปกลัวในสิ่งที่ผิด แต่ต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราคิดว่าเราทำในความดี ปีนี้เราเลยจัดในความยิ่งใหญ่ ในนามเจ้าสำนักปีนี้เป็นสิ่งที่ตอบได้แล้วว่า เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จับมือกันทำด้วยความสามัคคี แต่เราก็สร้างความยิ่งใหญ่นั้นให้กับทั่วโลก ให้กับคนในประเทศนี้ ให้กับผู้อยู่ละแวกนี้ได้เห็นว่าเรายิ่งใหญ่จริงๆ ยิ่งใหญ่ของเราไม่ใช่ต้องมีคนจำนวนเยอะ ความยิ่งใหญ่ของเราคือเรายังรักกันเหมือนเดิม แม้4 ปีจะผ่านไปเรายังกอดกัน ยังให้เกียรติกัน ทุกคนที่นี่ต้องให้เกียรติกันและต้องไหว้กัน ไม่ว่าผู้นั้นจะเด็กกว่าหรือใหญ่กว่า เรื่องศักดิ์สิทธิ์เขาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ผมรู้ แต่พวกเราต้องพัฒนาแต่คนก่อนถึงจะไปศักดิ์สิทธิ์ได้ ที่นี่แตกต่างจากศาลเจ้าทั่วไปอยู่ที่จะมีทั้ง3ฝ่าย มีบรรพบุรุษ มีสายพราหมณ์และจีน ส่วนฝ่ายบรรพบุรุษคือฝ่ายที่ปู่ย่าตายายเรามีมาก่อน ส่วนผมมาจากคำว่าไม่เชื่อเลย เพราะผมมองว่าสิ่งนี้ไม่โดนกับตัวไม่เชื่อเด็ดขาด จนได้สัมผัสได้โดนกับตัว เราเลยได้สร้างฝ่ายบรรพบุรุษขึ้นมา มาฝ่ายที่สองฝ่ายพราหมณ์ พราหมณ์คือผมได้ถือฝ่ายบรมครู โดยการเมื่อตอนท่านประทับหรืออยู่กับผมจะพาไปปฏิบัติอย่างเดียว ตามเขาตามป่าหรือเดินธุดงค์หรือสร้างบารมียังไงก็ได้ แต่มีอีกหลายอย่างที่ทุกคนควรเข้าใจหรือควรปรับมาใช้ ส่วนฝ่ายที่สามฝ่ายจีนหรือเซียนจีนของผมคือฝ่ายสุดท้ายที่มาหลังสุด ที่นี่ได้สร้างมา 90% จากการลูกหลานได้มาขอพร มาขอความสำเร็จ ขอเรื่องงาน ขอกิจการและเรื่องเกี่ยวกับคดีความที่เห็นผลได้ทำให้เขาเมื่อได้แล้วเขาสร้างด้วยความจิตศรัทธาและอยากจะสร้างเอง โดยไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น ในนาม เจ้าสำนักก๋งนาจาบ้านพรุกระแชง และผู้นำจิตวิญญาณของความศรัทธาก๋งนาจา และทุกองค์ณที่นี่ และทุกองค์ที่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อก็ตาม เรามาเจอกันแล้วผมจะแสดงให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ที่ผมพูดมันคืออะไร และยิ่งใหญ่ต้องกว่านี้ลูกศิษย์ของก๋งทุกคนต้องรักกันสามัคคีกันและขอบคุณผ่านช่องทางนี้ให้กับทุกคนที่ยอมมาเหนื่อยกัน ยอมมาหลับนอนมาเฝ้ากงกันมาเปลี่ยนน้ำชายอมโดนผมดุด่าก็แล้วแต่ วันนี้เอาสื่อทางนี้ขออภัยซึ่งกันและกันและให้รักกันมากกว่านี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ เราคงได้เจอลูกศิษย์ลูกหารุ่นใหม่ และคนที่มีกำลังเข้ามาช่วยเราเยอะๆ